คำถามมีว่า ทำไมจะต้องเคร่งเครียด กับตัวเวทนา เป็นไปไม่ได้หรือที่เราจะเพลิดเพลิน อยู่กับเวทนาที่เป็นบวก โดยไม่ยึดมั่นถือมั่น
เวทนา เป็นเหตุ ให้สูญเสีย ความเป็นปกติ ของจิต ซึ่งเวทนาบางอย่างก็ทำให้เกินไปเวทนาบางอย่างก็ทำให้ขาด มันก็สูญเสียความเป็นปกติของจิต จิตนั่นจึงไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดี ถ้าเราจะเพลิดเพลินในเวทนา ก็ต้องไม่เสียปกติ คือว่าไม่ขาดหรือไม่เกิน ไม่เป็นบวกหรือไม่เป็นลบ เราจึงจะควบคุมบวกหรือควบคุมลบได้เราต้องไม่เป็นบวกต้องไม่เป็นลบจึงจะควบคุมความเป็นบวกหรือความเป็นลบได้ ดังนั้นเราจึงไม่อยู่ภายใต้อำนาจของเวทนา ในทางหลักธรรมะ จัดความไม่เป็นบวกความไม่เป็นลบ ว่าเป็นเวทนา ชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกัน ไอ้เวทนาที่ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบเราจะสามารถ ให้เกิดการควบคุมเวทนาที่เป็นบวกหรือเป็นลบ ดังนั้นเราจึงมีเวทนาที่ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบมันก็มี เกิดความสุขเกิดความพอใจ ได้อย่างดีอย่างประณีตอย่างปกติที่สุด อยู่ด้วยเวทนาไม่เป็นบวกไม่เป็นลบนะมีความสุขยิ่งกว่าเวทนาที่เป็นบวก ที่เป็นลบ